ครับผมสวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวหนังอีกเรื่องหนึ่งครับ ได้วันนี้คือ นี่ครับ Fast and Furious หก เร็วแรงทะลุนรก เร็วแรงทะลุนรกหกครับ อันนี้เพิ่งได้ได้มาวันนี้เลย เมื่อเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วได้รีวิว Fast สองไปเมื่อ ประมาณเดือนธันวาคมเมื่อประมาณสักสามเดือน แต่พอเดือนนี้ Fast หกเหมือนเดิม เป็นกล่องสวมด้วยเป็น slip slip cover slip cover ครับกล่องสวม มี Fast หกนะ แนะนำโดยวินดีเซล พอลวอเกอร์ดเวนจอห์นสันเดเวนจอห์นสันเดอะร็อกล็อกเราเนี่ย อันนี้ผมได้มาร้อยยี่สิบบาทแต่ป้ายติดตรงนี้ร้อยยี่สิบเก้าครับ ตัวนี้ได้มาอันนี้คลิปก่อนได้มาร้อยหนึ่งครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับ โอเค เป็นกล่องสวมอย่าง เป็นกล่องสวมอย่างดีเลย สันปกเนี่ย สันอีกสันหนึ่ง นี่ด้านบน นี่ด้านล่างจะมี วางวางผลิตเดือนไหนมั่ง มั่งแล้วก็บริษัทค่ายไหน เนี่ยของค่ายแคทลิสเหมือนเดิมครับ แผ่นนี้ไม่มี ลูกเล่นเนื้อหาพิเศษครับเพราะว่า เพราะว่ามัน เพราะว่า Fast หกมันเขาทำสอง disc ครับเพราะว่าสอง disc ปัจจุบันยังหายากอยู่ ถ้ารุ่นนี้จะ เนี่ยครับพอหาได้ครับ เนื้อเรื่องประมาณนี้เป็นเนื้อเรื่องย่อภาษาอังกฤษครับ พอไม่อ่านแล้วกันเดี๋ยวอ่านว่าไปเดี๋ยวมั่ว เราเราภาษาอังกฤษอีก ผมมี Fast Fast สองอยู่แค่นี้มันมีสองภาคแล้ว เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน ระบบเสียงให้มาเป็นให้ให้มาห้าภาษาครับอังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง Surround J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 apan ห้าจุดหนึ่ง Surround L A L A Spanish ห้าจุดหนึ่ง Surround บราซิลโปรตุเกส ห้าจุดหนึ่ง Surround ไทย ห้าจุดหนึ่ง Surround มีห้าภาษาครับซับไตเติล มี ประมาณมีแปดภาษาครับ เดี๋ยวแปดภาษา มีแปดภาษาครับใช่ครับอังกฤษ S T S Japan ไทย Korea บาซ่า L S อ่ะอ่านผิดบาบราซิล มาซาโพสบราซิลหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจอ่านผิดขอขอไปด้วย แอล เอ สเปน ใช้ตัวนี้เมนดาริน เนี่ยครับ ระบบภาพเป็น สองต่อสาม สองต่อสามสิบห้าต่อหนึ่งครับ มีขอบดำข้างบนข้างล่าง คือเป็น สิบหกเก้า ครับผม ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบ นาที โอ้ หนัง สองชั่วโมงกว่าครับ หนังฟาส ฟาสบางภาคก็ ยาว หนึ่งชั่วโมงมั่ง ยาวจะสอง ยาวจะสองชั่วโมง มั่งครับ เป็นหนังของค่าย Universal Picture ครับ Universal Studio Picture ครับ อันนี้ของแคทเธอรีน เดี๋ยวนี้ค่าย Universal ก็อยู่ อยู่ค่ายบูมเมอแรงนะ ดูครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเอามีดแกะก่อน เนี่ย แกะสดๆเลยครับ ยิ่งแกะยิ่งเสียเลย กลัวกล่อง กล่องขาดด้วย เมื่อกี้แหว่งเลย โอเค แกะเรียบร้อย โอ เออ โอเค สวย หน้าปกเหมือนกันเลย ด้านหลังก็เหมือน เอา อันนี้ใบอะไร อ๋อ อันนี้มันหมดเขตแล้วครับ ภายในกล่องเป็นรูป เดี๋ยวโฟกัสก่อน รูปพอล วอลเกอร์ วินดีเซล แล้วก็ดาวิด ดาวสัน แก๊งเขาเนาะ แผ่นสกรีนเป็นรูป รถ สองสีดำ สีแดง สีน้ำเงิน แกะดูก่อนแผ่น โอเคไหม แผ่นอาจจะมีฝุ่นเกาะเล็กน้อย ยังไม่ได้เปิดดูเลยครับ ไม่สามารถเปิดดูเต็มตัวได้ครับจิ แป๊บนึงก่อนเก็บใบไว้ ใบนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าหมดเขตแล้ว เป็นกล่องสวมข้างๆด้วย นิ้วแหว่งไปหน่อยไม่เป็นไร ผมรีบแกะอยู่ ว่าข้างในมีอะไร น่าจะมีอยู่อีกช่องหนึ่ง โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณ นี้ละกันสงสัยผิดพลาดอะไรก็ขอ โอ้ ขอขออภัยครับ คลิปนี้มีประมาณนี้ครับ สงสัยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครอยากเก็บก็ หาซื้อได้ ตาม Shopee ร้านค้าทั่วไปครับ พวก ผมมีเก็บสองภาคจะเก็บไปเรื่อยๆครับ ขอเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ